อันละ 11 ดอลลาร์รวมภาษีแล้วก็เกือบ 13 ดอลลาร์นะครับ I'm fine, thank you. Sit down, please. Go. ผม cheating นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเป้ลุยโลกนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง Charlotte ครับผม จะบอกว่าเมืองนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางทางการเงิน แล้วก็เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ Bank of America อยู่ที่เมืองนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์รถแข่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตั้งอยู่ที่เมืองนี้เหมือนกัน ซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวที่นั่นครับผม ซึ่งเดินจากโรงแรมไปแค่ประมาณ 15 นาทีเอง แต่วันนี้เราวางแผนกันที่จะไปเดิน mall ใกล้ๆของเมือง Charlotte ครับผม และวันนี้เรามีเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วย ถึงแล้วครับทุกคนเรามาถึงที่ South Park ของ What is the city name? Charlotte <laughs> เรามาถึง South Park ของ Charlotte แล้วนะครับ เป็น mall ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนี้ครับผม เราจะเดินแล้วก็ไปทานอาหารกลางวันกันที่นี่ครับ ไปกันเลย เย้ ที่ห้างแห่งนี้มี food court ให้เราเลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร Asian เม็กซิโกเบอร์เกอร์ชีส อาหารสุขภาพก็มี แต่ว่าตอนนี้เรายังอิ่มอยู่ ผมยังอิ่มอยู่ เดี๋ยวหาอะไรทานเล็กๆ น้อยๆดีกว่าครับ ไปหาอะไรทานกัน เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลองไอศครีมพีชนะครับ เป็นรสชาติใหม่ Can I pay by cash? Thank you so much. Enjoy. Have a good day. Thank you. You too. นี่ครับไอศครีมพีชของเรา อันละ 11 ดอลลาร์รวมภาษีแล้วก็เกือบ 13 ดอลลาร์นะครับตีเป็นเงินไทย 13 ดอลลาร์ 400 เลยเหรอ ไอศครีมพีช400 บาทไม่เป็นไร กินครั้งแรกครับ ต้องลองเพราะว่าเห็นมันน่ากินมากแล้วผมเป็นคนที่ชอบรสพีชอยู่แล้ว นี่ มาเริ่มกันเลยครับไอศครีมพีชชิ้นแรกนะครับ เห็นมันน่ากินมากราคา 13 ดอลลาร์รวม tax แล้วนะครับ แพงมากถือว่าแพงมากแต่ กลิ่นหอมเหมือนผลไม้พีชจริง ๆ เลยครับ เรามาชิมกันครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ข้างในเป็นรสนม แล้วก็มีกลิ่นพีชหอมหน่อยๆครับ อร่อยอร่อยอร่อย 416 บาททุกคน ไอกินไอติมแท่งนี้ 416 บาท ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะครับทุกคน และเราก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นกลับไปพักผ่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อครับผมทุกคน ไปพักผ่อนกันก่อนครับ และตอนนี้นะครับตื่นเช้ามาผมก็ออกมาเดินเที่ยวที่สาธารณะในเมือง Charlotte นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมในสวนสาธารณะที่สวยงามมาก ข้างหลังผมจะเห็นเป็น แม่น้ำเป็นทะเลสาบเล็กๆนะครับ ซึ่งมีเป็ดว่ายน้ำอยู่ แล้วก็เห็นตึกข้างหลังก็คือเป็นตึกของสำนักงานต่างๆในเมือง Charlotte นะครับ รวมทั้งยังมีสำนักงานใหญ่ของ Bank of America ตั้งอยู่ที่นี่ด้วยครับผม และวันนี้นะครับเราจะเดินจากโรงแรมเพื่อที่จะไปชม museum รถแข่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีรถแข่งตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนะครับ มีให้เราเลือก มีให้เราชมมากมายครับ เพราะว่าเมืองนี้เป็นพิพิธภัณฑ์รถที่สวยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไป พิพิธภัณฑ์น่าจะอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไปทางซ้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันระหว่างทาง เดินชมรอบเมืองครับ เมื่อกี้นะครับเพื่อนก็บอกว่าเกี่ยวกับประวัติของรถแข่งนะครับ ก็คือในปี 1920 ครับเขาจำกัดการขายแอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกคนทุกบ้านนะครับเขาก็เริ่มทำแอลกอฮอล์ทำเหล้าเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ต้องการหาเงินแล้วก็หารายได้นะครับ ก็เลยทำการขนส่งไปยังรัฐต่างๆ ด้วยการส่งขึ้นรถแล้วก็ขับไปเมืองต่างๆ แต่ว่าระหว่างทางอะครับตำรวจก็สงสัยว่าทำไมรถคันนี้มันรู้สึกหนักๆจัง ก็เลยเปิดดูก็พบว่าเป็นแอลกอฮอล์เป็นเหล้านะครับ เพราะว่ามันหนักมากก็เลยโดนจับ หลังจากนั้นมาคนที่ทำการขายก็เลยคิดค้นทำยังไงไม่ให้โดนตำรวจจับ ก็เลยปรับแต่งรถยนต์ให้ของตัวเองครับ วิ่งได้เร็วขึ้นเพื่อที่จะหนีตำรวจได้ทัน หลังจากนั้นประมาณ 10-20 ปีนะครับแอลกอฮอล์ก็ถูกกฎหมาย แต่ว่ารถแข่งที่แบบเร็วๆอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เพราะว่าแอลกอฮอล์ถูกกฎหมายแล้ว สามารถทำการค้าได้แบบเสรีแล้ว เขาก็เลยเอารถมาแข่งกันที่ถนน แล้วก็เริ่มมีคนสนใจมาดู ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งรถ racing นะครับ ประมาณนี้ เล่าโดย Terry <laughs> Thank you Terry.
You're welcome.
เราจะเดินจากโรงแรมไปอีก 15 นาที ก็จะถึงที่ museum แล้ว ตื่นเช้ามานะครับ ผมก็มาออกกำลังกายวิ่งรอบเมือง 1 ชั่วโมงกว่าๆเป็นตอนประมาณ 7 โมงเช้า จนถึง 8 โมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งอากาศดีมากทุกคน วิ่งสบายแล้วก็มีฟุตบาทที่ดี มีทางเดินแล้วก็มีไฟแดงที่แบบว่าให้คนวิ่งรู้สึกปลอดภัยครับ และตึกราบ้านช่องคือสวยมาก เมืองนี้น่าอยู่ครับ Charlotte แล้วที่ข้างหลังผมนี่ครับ นี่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 คือ museum ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าเป็นรู้ว่าเป็น museum เกี่ยวกับรถแข่ง เดินมาไม่ไกลบอกแล้วแค่ 15 นาทีจากโรงแรม ทุกคนดูทางข้ามม้าลาย ทางม้าลายยังเป็นเหมือนอย่างกับจุดสตาร์ทของรถแข่งเลยครับ ทั้ง 4 ด้านของ stadium ของ museum เลย เราก็มาถึงทางเข้าของ NASCAR Hall of Fame แล้วนะครับ เราจะสามารถเห็นรถแข่งตั้งแต่สมัยโบราณที่เขาบรรทุกเบียร์ไว้ข้างหลัง เห็นไหม อันนี้คือทางเข้ายังไม่ได้เข้าไปนะ คือด้านนอกอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ เข้ามาถึงนะครับเขาก็ให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ เราสามารถดูรูปได้จากในโทรศัพท์เรา และเราก็ไปดูรถแข่งกันต่อครับทุกคน ตอนนี้เราออกมาอยู่ที่หน้าทางเดินของ museum นะครับ เราก็จะเจอกับรถ Ford ซึ่งเป็นรถที่เคยแข่งมาแล้ว แล้วก็ปลดระวางเรียบร้อย ส่วนมากรถแข่งจะเป็นมีที่นั่งแค่ที่เดียวนะครับ ของสมัยก่อนเพื่อที่จะทำให้น้ำหนักของตัวรถเบาให้ทำความเร็วได้แรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นครับ ถ้าตัวรถหนักจะทำให้รถวิ่งได้ช้าลง เพื่อนบอกว่าบางคันนะครับวิ่งได้ถึง 200 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งความเร็วเท่ากับเครื่องบินเลยก็ว่าได้เนาะเร็วมาก รถแต่ละคันนะครับก็จะมีประวัติความเป็นมา แล้วก็มีป้ายของคนขับว่าแข่งปีไหนได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ คาในปี 1981 รถทุกคันจะมีหมายเลขเป็นของตัวเองนะครับ ที่เขาให้มานะครับก็คือบัตรห้อยคอไว้สำหรับแท็บนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ประวัติความเป็นมาแล้วก็วิดีโอของรถที่เราอยากจะรู้แต่ละคันนะครับเขาก็จะให้เราแท็บอย่างนี้นี่ซึ่งจะเป็นรูปแรกที่เราถ่ายรูปเอาไว้นะนี่รูปเราขึ้นมาแล้วธานีอยู่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเลือกรูปเลือกรถที่เราอยากรู้ประวัติความเป็นมา แล้วก็วิดีโอที่เขาถ่ายไว้ในอดีตนะครับ อย่างเช่นผมอยากรู้เรื่องรถคันนี้นะครับ ปี 1972 สามารถดูภายในได้โดยกดที่ Get Inside แล้วก็ดูได้ 360 องศาเลย นี่ข้างในเขาก็จะถ่ายมาให้ดู อย่างที่บอกครับจะไม่มีที่นั่งสำหรับผู้โดยสาร แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็สามารถดูเกี่ยวกับ Memory Book ของรถคันนี้ได้ นี่คือโฉมหน้าคนขับในปี 1972 2 ซึ่งเขาได้รางวัลด้วย สีเด่นมากเห็นไหมทุกคน เป็นรถที่สีไม่เหมือนใครป่ะเราไปดูกันต่อครับ และนั่นอันนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ก็คือเป็นสนามแข่งรถจำลองนะครับ ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าในสนามแข่งมันจะมีความชันเพื่อที่จะรองรับรถเวลามีความเร็วครับ ให้รถสามารถเกาะถนนได้นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บน track ของรถแข่งเพื่อที่จะจำลองว่ามันชันขนาดไหนนะ เริ่มตั้งแต่ระดับ0องศาไปตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ0องศาแล้วก็มาเรื่อยๆ จนถึงตรงนู้นเกือบ 90 องศาทุกคนเกือบตั้งฉากนะ เพื่อที่จะทำให้รถไม่ออกนอกเลน ดูทุกคนประมาณสักเกิน 60 องศา คือผมขึ้นมายืนตรงนี้คือถ้าวางเต็มเท้าคือเส้นต้นน่องคือตึงมากครับทุกคน โอ้ชันมากๆ ต้องเกาะ แล้วมันก็จะชันขึ้นไปเรื่อยๆครับสำหรับใครที่ชอบรถแข่งนะครับ ถือว่าคุ้มมากก็36 ดอลลาร์ US ดอลลาร์เปิดเฉพาะวันเปิดทุกวันปิดเฉพาะวันอังคารเท่านั้นนะครับที่นี่ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ให้ข้อมูลผิดนะครับ มันคือ 36 องศา ไม่ใช่ 70 องศา 60 องศานะ และนี่คือการ์ตูนที่เด็กๆหลายคนชอบนะครับ น่ารักมากเป็นรถที่อยู่ในการ์ตูนนะครับ เป็นแมคควีน ถ้าคนที่นั่งรถเข็นมาเขาก็จะมีเครื่องจำลองขับรถของวีลแชร์นะครับ สามารถลองขับรถได้ ตรงนี้จะเป็นรางวัลของแต่ละปีนะครับว่าประเทศไหนได้แชมป์ในปีไหนบ้าง เขาจะจารึกไว้เลยว่าปีนี้ใครแข่งได้ อย่างเช่นปีล่าสุดนะครับ 2024 นอกจากนั้นนะครับ เราสามารถโทรคุยกับเขา เอ้า ไฟช็อต นี่เขาผมกำลังคุยกับเขาอยู่ โอเค I'm fine, thank you. And you? I'm fine, thank you. Sit down here. Okay, see you tomorrow. Bye bye. ก็คือเขาก็จะเล่าประวัติของเขาตั้งแต่เริ่มต้นการแข่งขันแล้วก็ได้รางวัลอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าเขาผ่านการแข่งประวัติของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นอกจากนั้นยังมีลายเซ็นของนักแข่งในแต่ละปีด้วย กีฬานี้เป็นที่นิยมมากในสหรัฐอเมริกานะครับ พอๆกับอเมริกันฟุตบอลเป็นที่สนใจของชาวอเมริกามากครับสำหรับกีฬานี้ Inside NASCAR นะครับ เข้าไปดูข้างในกัน ข้างในนี้จะมีอุปกรณ์ชุดล็อกเกอร์นะครับสำหรับนักแข่ง แล้วก็ที่เก็บพวกไมโครโฟน พวกวิทยุสื่อสารในการแข่งขันนะครับ เป็นที่พักของทีมงานแล้วก็นักแข่ง อ๋อมีที่เก็บอะไหล่ด้วย อันนี้คือโช้คที่เป็นสปริงนะครับ ไว้สำหรับการแข่งขันที่แบบว่าอาจจะเกิดอุบิเหตุเราก็สามารถมีอุปกรณ์สำรองได้ นี่อย่างเช่นตรงนี้ มีโช้คอัพ และนี่คือห้องพักของนักแข่ง เราไม่สามารถเข้าไปได้ หรูมากทุกคน มีกิจกรรมให้ทำด้วยครับสำหรับ section นี้นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนรถ เปลี่ยนล้อยาง เติมน้ำมันนะครับ ทีมหนึ่งสามารถมีผู้เข้าแข่งขันได้ 3 คน ก่อนที่จะไป Simulator เราต้องมาทำการทดสอบกันก่อนนะครับ Qualify.
Come on in.
Good morning.
Hit your gas pedal. Okay, now, put your left foot on the brake. Stop with your thumb.
ผ่านการทดสอบขับรถแข่งมาแล้วนะครับสำหรับ Simulator เดี๋ยวเราจะไปขับ Simulator ในรถของจริง รถแข่งของจริงครับผม ซึ่งเมื่อเรามี Simulator ไปขับขี่แล้วเราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลย เราเข้าไปเลือกรถกันครับว่าเราจะได้ชอบรถคันไหนก็เข้าไปขับในรถคันนั้นเลยทุกคนได้เวลาเข้ารถแข่งของเราแล้วนะครับ เราเลือกรถคันนี้ McDonald ของผม เข้ามานะข้างใน แล้วก็ปิดประตูแบบเบาๆ เอาละครับทุกคนเพิ่งแข่งรถจบไปเมื่อกี้นะครับ ผมได้เป็นอันดับที่1 Congratulations แต่ว่าในการแข่งขันนะครับ ผมได้เป็นอันดับที่1นะครับ แต่ว่าเวลารอบเร็วสุดก็คือ 31 วินาที นี่
Win.
I won.
No, because you didn't stay behind the pace car. You just went flying off.
Oh no, I'm sorry.
You're supposed to stay behind the pace car until.
ผม cheating นะครับสำหรับ <laughs> cheating เลยได้ที่หนึ่ง เพราะว่าเขาต้องขับหลังรถก่อนนะครับ พอเห็นสัญญาณไฟเขียวแล้วเราค่อยไป You won <laughs> สำหรับรถแข่งกับรถที่ใช้ทั่วไปนะครับ ก็คือใช้รุ่นเดียวกันแต่ว่าสำหรับการแข่งขันเขาก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับ จะไม่มีไฟท้ายจะเป็นสติกเกอร์อย่างเดียว ข้างในก็จะถอดเบาะออก ความแตกต่างของรถที่ใช้บนถนนกับรถที่ใช้ในการแข่งขันสำหรับรุ่นเดียวกันนะ อันนี้คือเก้าอี้สำหรับที่นั่งของรถแข่ง เจ็บไม่นุ่มนะ แข็งนะ แต่ว่าพอใส่หมวกกันน็อกไปมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเวลาที่เกิดการกระแทกนะครับ มันจะหัวเราจะไม่ไปชนกระจก เพราะว่าความใหญ่ของหมวกกันน็อกมันก็จะพอดีกับช่องนี้ทำให้เราปลอดภัยคอไม่หักเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ safe เราไปนั่งที่นั่งปกติที่เรานั่งกันทุกวันนะครับ ก็ถัดมาตรงนี้ ก็จะนั่งแบบสบายหน่อย หัวสามารถขยับได้เต็มที่ไม่เหมือนรถแข่งนะครับ รถแข่งจะแบบว่า fix ตำแหน่งให้นั่งและปลอดภัยเวลาเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าการแข่งมันใช้ความเร็วอุบัติเหตุสูงมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่นั่งรถทุกครั้งควรที่จะรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าหมวกกันน็อกใช้สำหรับแข่งเท่านั้น ทุกคน เราก็มาดูความแตกต่างของพวงมาลัยที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ จะเป็นพวงมาลัยที่มีขนาดที่แบบว่าจับพอดีมือจะไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย นอกจากแตรหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขามีแตรหรือเปล่าในรถแข่งจริง แต่ว่าพวงมาลัยเขาจะแบบเป็นแบบว่าเล็กมาก ซึ่งต่างจากพวงมาลัยขับขี่ในรถยนต์ทั่วไปนะครับ จะมีฟังก์ชันควบคุม control เสียง เพลง โหมดต่างๆของรถนะครับ แล้วก็มีแตรแป้นๆ จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่ง street car กับ race car นะครับ ก็คือ street car จะมีเบาะ แต่ถ้าเป็น race car เมื่อไหร่นะ เขาจะถอดเบาะออกหมดเลย อย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับ เขาจะเสริมโครงสร้างเหล็ก frame เข้าไปเพื่อที่จะให้ ข้างในมีความปลอดภัย ไม่ยุบเวลาเกิดอุบัติเหตุ และนี่คือบุคคลในตำนาน ซึ่งผมไม่รู้ว่าใคร ถ้ามีรูปปั้นก็คือบุคคลในตำนานนั่นเอง เขากำลังคุยอะไรกันอยู่สองคนนี้ คุยด้วยได้ไหม คุยอะไรกันอยู่ครับ ขอคุยด้วยคนได้ไหมครับ คุยไม่ได้นะ เรากำลังมีความลับกันอยู่ ใช่ เรามีความลับกันอยู่ อยากคุยด้วย คุยด้วยคนอ่ะ <laughs> เล่นเนาะ ถ้วยรางวัลประวัติศาสตร์การแข่งรถนะครับ เยอะมากตั้งแต่เริ่ม 1920 กว่าๆนะครับ มาเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละถ้วยก็จะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากนะครับ แล้วก็ยูนิฟอร์มของแต่ละเมืองแต่ละทีมนะครับ ก็จะมาจัดแสดงให้เราได้ชมกัน และนี่คือหมวกกันน็อกของนักแข่ง คล้ายๆกับหมวกของนักบินเลย กีฬานี้นะครับเป็นกีฬาที่คนมีเงินนะครับสำหรับคนมีเงินเท่านั้น เพราะว่าค่ารถแล้วก็ค่าแข่งค่าสนามอะไรทุกอย่างแพงหมด ต้องมีสปอนเซอร์ถึงจะทำการแข่งขันได้ เราจะเห็นได้ว่าเสื้อของนักแข่งนะครับจะมีโลโก้ของสปอนเซอร์ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการแข่งขันแต่ละครั้งสูงมาก จะทำยังไงให้สปอนเซอร์มาซื้อเราก็คือต้องเป็นนักแข่งที่มีความสามารถ แล้วก็มีประสบการณ์ในการแข่งขันที่จะนำพาทีมชนะคว้าชัยชนะมาได้นะครับ สปอนเซอร์ถึงจะลงทุนกับนักแข่งคนนั้นๆ ทีมนั้นๆนะครับ รถคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ manual หมดทุกอย่างนะครับ จอแสดงผลจะไม่ใช่เป็นอัตโนมัตินะครับ จะไม่ใช่เป็นดิจิตอลนะครับ จะเป็น manual หมดทุกอย่าง เข็มไมล์เข็มวัดค่าต่างๆ หน้าจอตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงชั้น 2 ชั้น 3 เราสามารถที่จะนำ card แข็งๆนี้มาแตะตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นรูปเรา นี่รูปผมก็จะขึ้นมา แล้วเราก็สามารถเลือกจิ้มได้ว่าเราจะอ่านเรื่องอะไร อย่างผมสนใจเรื่องของเครื่องแต่งกายแล้วกัน ยกตัวอย่าง เราก็อ่าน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  แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราไม่มีเวลาอ่าน เราก็สามารถ add เข้าไปได้แล้วก็ไปอ่านที่หลังได้ นอกจากนั้นนะครับยังมีเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆ อีเวนต์ก็ดูว่าเราอยากดูอีเวนต์ไหนนะครับ ทันสมัยมากเลยครับ นี่ทุกคนผมเห็นรถคันนี้แล้วน่ารักมาก น่าจะเป็นรถสำหรับเด็กนะ ที่เขาทำขึ้นมา หรือว่าเป็นรถจำลอง อ๋อ a model เป็นรถจำลองนะครับ แต่ว่าสามารถขับได้จริง ใช้โซ่จักรยานในการขับเคลื่อน อันนี้รถคันนี้ผมเห็นในอังกฤษเยอะมาก เป็นรถทรงที่ดูสวย ดูหรูหรา เมื่อกี้ก่อนที่เราจะลงมาเราก็ไปแข่งขันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเปลี่ยนยางแล้วเติมน้ำมัน แล้วก็ยกรถนะครับ ซึ่งเราทำได้ดีมาก 9 วินาทีในการเปลี่ยนนะครับ สามารถทำงานกับรถยนต์ได้ไม่ยากครับทุกคน เป็นลำดับที่ 1 ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นอันดับที่ 3 แล้วก็ฝึกซ้อมกันมาจนเราได้อันดับที่ 1 ในตอนสุดท้ายครับ Finally วิทำได้นะ Cute รถน่ารักมาก เป็นรถแข่งจริง ๆ นะ ส่วนมากรถแข่งนะครับ ผมจะเห็นแต่ Ford นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ที่ใช้ในการแข่งขันเยอะมาก Toyota น้อย Honda ไม่มีเลย ดูเห็นไหม Ford นี่ก็ Ford โดยปกติแล้วนะครับ รถคันนี้เครื่องของรถนะครับจะอยู่ด้านหน้าสุด แต่ว่าสำหรับการแข่งขันเพื่อที่จะทำให้balance แล้วก็น้ำหนักของรถมีความคงที่มากขึ้นนะครับ เขาก็เลยเลื่อนเครื่องยนต์ แล้วก็มอเตอร์ทุกอย่างให้มาอยู่เกือบตรงกลางทำให้balance ของรถดีขึ้น แล้วก็คนขับก็จะเลื่อนไปอยู่เกือบติดกับประตูหลังเลยครับทุกคนพวงมาลัยคือยาวออกไปเยอะมาก ทำให้รถมีความสมดุลในการแข่งขันมีความเร็วมากขึ้นนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ NASCAR Hall of Fame นะครับ museum ที่อยู่ข้างหลังผมนี้ สนุกมากครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับรถแข่งในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เริ่มก่อนการแข่งขันของรถว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะ แล้วก็ได้ขับรถ simulator แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนยางรถยนต์เหมือนในสนามแข่งจริงเลยทุกคน สนุกมากครับ แล้วก็ได้ของฝากของที่ระลึกมา magnet กับโปสการ์ด และตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นรอบเมืองกันครับ อันนี้เป็นเวลาบ่าย2ใน downtown ของเมือง Charlotte นะครับ ซึ่งคนไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับ คือเงียบมาก แต่ว่าตอนเช้าประมาณสัก8โมงครับ ผมออกมาวิ่ง คือคนก็เดินทางเข้าออฟฟิศก็วุ่นวายนิดนึง รถติดบ้างหน่อยๆ แต่ตอนนี้คือรถโล่งดีมาก ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเมือง Charlotte รัฐแคโรไลนานะครับ เราได้ไปเที่ยว mall South Park ของเมืองนี้นะครับ แล้วก็วิ่งรอบเมือง แล้วก็ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์รถที่เป็นรถแข่งตั้งแต่สมัยเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ได้เดินเล่นรอบเมือง ก็เมืองนี้ไม่มีอะไรมากครับ แต่ว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่มากทุกคน slow life แบบสุดๆเลย และเมืองเป็นเมืองที่สะอาด ยังไงก็ฝากติดตามช่องเป้ลุยโลก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย